คนจะรวยช่วยไม่ได้ 10 ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย งวดนี้มาแน่ อยากถูกหวยกันใช่ไหมคะ อยากรวยรางวัลที่หนึ่ง เคยสงสัยไหมคะทุกคน ว่าคนที่เขาซื้อหวยแล้วถูกเนี่ย มันอาการเป็นยังไง พามาเช็คลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย บอกเลยว่างวดนี้มาแน่ค่ะ ที่ผ่านมาเห็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ก็อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะ ว่าคนจะรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้นั้น อาการมันเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรบอกได้บ้างว่า งวดนี้จะถูกหวย แน่นอนค่ะว่า ใครๆก็อยากเป็นคนที่เป็นเศรษฐี เลยพามาเช็คลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนหวยออก ว่าอาการของคนจะรวยช่วยไม่ได้ มีลางบอกเหตุก่อนวันหวยออกยังไงบ้าง พร้อมแล้วตามมาเช็คกันเลยจ้า รางวัลที่หนึ่งรออยู่นะคะ 10 ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย รถชนก่อนวันหวยออก เริ่มจากลางบอกเหตุอย่างแรก น่าจะเรื่องที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว นั่นก็คือการที่เราได้รับอุบัติเหตุ หรืออาจจะโดนรถเฉี่ยว ชนก่อนวันหวยออกนั่นเองจ้ะ แน่นอนว่าตัวเลขล้วนอยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเลขทะเบียนรถเรา รถคู่กรณี ก็จัดไปเลยสิคะ ว่ากันว่าการซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุเนี่ย เป็นเหมือนการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก็เป็นไปได้จ้า ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ อีกหนึ่งลางสังหรณ์บอกว่า คนจะถูกหวยที่เราได้ยินกันบ่อย ก็คือเรื่องไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่นั่นเอง แบบว่าแกล้งๆซื้อค่ะ แกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจ หรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบให้ บอกเลยว่า เทคนิคนี้คนซื้อหวยแล้วถูกกันมานักต่อนักแล้วนะคะ เพราะงั้นใครอยากรวยอย่ารอช้า ให้แม่ค้าหยิบให้อย่างละหนึ่งค่ะ ฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวยต่อมา คือการที่เราฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมาก ใครรู้ตัวว่าเคยฝันแบบนี้ ก็เตรียมซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยจ้า ว่ากันว่าฝันแบบนี้ นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้ว ยังเชื่อกันว่าจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองไปเลยจ้า แอบบอกเลขมงคลนิดนึงนะคะ ฝันเห็นพระได้แก่ 06 41 85 891 529 950 ไปเลยจ้า ฝันว่าจับขี้ อ่ะลางบอกเหตุนี้ไม่เกินจริงนะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าคนที่ฝันว่าได้จับขี้เนี่ย ถูกหวยมานักต่อนักแล้วจ้า สิ่งฝันว่าจับขี้แล้วล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกแล้วด้วยนั้น บอกเลยว่าแววเป็นเศรษฐีอยู่ไม่ไกลนะ เชื่อกันว่าถ้าฝันว่าจับขี้เนี่ย จะได้ลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชคค่ะทุกคน เรียกได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ใครที่เคยได้ฝันแบบนี้อยู่ แนะนำซื้อเลขที่ชื่นชอบ หรือเลขใกล้ตัวไปเลยจ้า ฝันว่าได้อุ้มเด็ก อีกหนึ่งลางบอกเหตุก่อนวันถูกหวย ที่ว่ากันว่าฝันได้อุ้มเด็กเนี่ย จะถูกหวยรวยไปอีก แถมมีคนที่ฝันแบบนี้และถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อีกด้วยค่ะ เชื่อกันว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้น จะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จ สมตามใจปรารถนา บอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้นจ้า ฝันเห็นโลงศพ ใครเคยฝันเห็นโลงศพก่อนวันหวยออกบ้างคะ บอกเลยว่าฝันเห็นโลงศพไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะทุกคน พูดเลยว่าลางบอกเหตุก่อนหวยออกที่ดีเลย แถมมีคนฝันแบบนี้ แล้วได้ถูกหวยแรงค่ะ นอกจากมีลุ้นเรื่องถูกหวยแล้ว การที่ฝันเห็นโลงศพนั้น ว่ากันว่าจะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานก็เป็นได้ นับว่าเป็นฝันที่ดี กับการฝันถึงโลงศพเป็นเรื่องที่ดีจ้า เจองูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถ เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งลางบอกเหตุที่ทุกคนต้องเคยเจอค่ะ ไม่ว่าจะเห็นงูเอ่ยหรือเห็นตัวเงินตัวทองที่ผ่านหน้ารถเราไป ใครเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เผลอไปเหยียบเขานะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยกให้เป็นลางสังหรณ์บอกเหตุ ก่อนถูกหวยที่ไม่เกินจริงค่ะ คนใกล้ตัวถูกมาแล้วนักต่อนัก เพราะงั้นต้องซื้อแล้วไหม ชอบเลขใกล้ตัวไหนจัดไปเลยจ้า มีจุดสีแดงที่นิ้วนาง อยากถูกหวยต้องเช็ค ลางบอกเหตุก่อนหวยออกเรื่องนี้ อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ก็ลองสังเกตกันได้นะ ว่ากันว่าเข้าใกล้วันหวยออกแล้ว ให้สังเกตที่มือตัวเองให้ดีเลยค่ะ ใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดงอมชมพู ที่บริเวณใต้นิ้วนาง หรือบริเวณฝ่ามือมีสีแดงในวันหวยออก เชื่อว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต งานนี้ต้องแยกให้ดีนะคะ ว่ามีจุดขึ้นจริง หรือแค่ผื่นคัน ใครที่มีอาการแบบนี้ก็มีลุ้นถูกหวยค่ะ ผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่หน้าบ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะ ถ้ารังผึ้งใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้ว งวดนี้มาแน่ค่ะ ตากระตุก เรื่องนี้อาจเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้ง กับลางบอกเหตุเรื่องตากระตุก หรือเราคงเคยได้ยินว่าขวาร้ายซ้ายดีนั่นเอง บอกเลยว่าลางสังหรณ์เรื่องนี้ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าตาเริ่มกระตุกในวันหวยออก ก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ เพราะงั้นอย่ารอช้า มองหาเลขที่ชื่นชอบกันได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับลางสังหรณ์ก่อนหวยออกที่เราเอามาฝากกัน ขอบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะทุกคน จริงไม่จริงอย่างไร อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ ส่วนใครที่อยากรวย อยากเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง ก็อย่าลืมสังเกตลางบอกเหตุทั้ง10ข้อ ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ใครที่มีสักหนึ่งข้อในนี้ แนะนำให้รีบซื้อลอตเตอรี่เลยจ้า ไม่แน่นะ รางวัลใหญ่อาจจะเป็นเราก็ได้ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ อยากถูกหวยต้องลอง เปิดเคล็ดลับเสริมดวง เรียกทรัพย์รับโชควันหวยออกค่ะ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ ก่อนรับทรัพย์วันหวยออก วันหวยออกห้ามใส่เสื้อผ้าขาดค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดนะคะ ที่บอกได้เลยว่าสำคัญมาก นั่นคือการแต่งตัวนั่นเองค่ะ วันหวยออกนะคะ เราจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับโชคลาภ เรียกทรัพย์รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงโชคมากๆเลยค่ะ ห้ามพูดคำหยาบนะคะ ในวันหวยออก คิดดีพูดดีค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีนะคะ เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภนั่นเองค่ะ ใครอยากถูกหวยรวยเลขนะคะ ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ทำความสะอาดบ้านไม่ทิ้งจานชามก่อนหวยออก เริ่มแรกของคนอยากถูกหวยนะคะ แนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน เชื่อกันว่าบ้านที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามานะคะ เริ่มจากที่หน้าบ้านของเราค่ะ ต้องเปิดโลกเรียงนะคะ สิ่งที่วางระเกะระกะจัดการเก็บด่วนเลยค่ะ แล้วอย่าลืมล้างจานที่กินแล้วด้วยนะ นอกจากเป็นการเตรียมตัวก่อนวันหวยออกที่ดีแล้ว ยังช่วยทำให้บ้านของคุณดูสะอาดตาอีกด้วยค่ะ ไฟฟ้าหรือท่อน้ำเสียให้รีบซ่อมนะคะ บ้านใครที่มีน้ำรั่วน้ำไหลอยู่ ต้องรีบตรวจเช็คให้ดีเลยค่ะ เคยได้ยินไหมคะทุกคน ความเชื่อที่ว่าการมีก๊อกน้ำรั่วไหลภายในบ้าน ก็เปรียบเหมือนนะคะ เงินทองที่รั่วไหลค่ะ เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างภายในบ้านก็เช่นกันค่ะ หากเราปล่อยไฟที่เสียให้ดับมืด ว่ากันว่าชีวิตจะมืดมนนะคะ มองไม่เห็นหนทางของโชคลาภ รู้แบบนี้แล้วต้องรีบซ่อมด่วนเลยจ้า ซื้อลอตเตอรี่นะคะ กับคนขายอารมณ์ดี แน่นอนว่าจะเลือกซื้อหวยทั้งทีนะคะ ก็ต้องมองหาแม่ค้าพ่อค้า ที่อารมณ์ดีหน่อยค่ะ เชิญชวนให้เราอยากซื้อขายด้วยจริงไหมคะ เล็งเลขไหนไว้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนเลย หรือใครนะคะที่มองหาแล้วแอบมีเลขที่โดนใจ ก็จัดไปอย่าให้เสียค่ะ ที่สำคัญหากเลขงวดนี้ ซื้อแล้วยังไม่ถูกนะคะ ก็อย่าเพิ่งต่อว่ากันค่ะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ เก็บสลากกินแบ่งให้ดี อย่าให้ยับหรือขาด ใครที่ได้เลขที่ถูกใจแล้วนะคะ บอกเลยว่าต้องรักษาให้ดีค่ะ พยายามเก็บรักษาอย่าให้ขาดหรือยับ เพื่อถึงเวลาถูกมาแล้วจะได้ไม่มีภายในค่ะ และที่สำคัญมากนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อลงลายลักษณ์อักษรไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยนะ เพราะถ้าถูกรางวัลที่1ขึ้นมา จะได้มั่นใจว่าเป็นของเราแน่นอนค่ะ ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ข้อนี้ บอกเลยว่าสำคัญสุด วันหวยออกทั้งที สายมูยืนหนึ่งอย่างเราต้องไม่พลาด ใครใคร่ไหว้ไหว้นะคะ ใครใคร่บนบน อย่างมูนะคะ กับเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ตาม แต่เรานับถือก็จัดไปเลยค่ะ แต่บอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงและความเชื่อนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็แล้วแต่บุญที่ทำกันมา ที่สำคัญเลย หากประสบความสำเร็จได้ตามคำขอแล้ว ก็อย่าลืมไปแก้บน หรือทำบุญอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงเทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยจ้า เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน กับเคล็ดลับเตรียมตัวก่อนหวยออก ที่เราเอามาฝากกัน ทำตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่สำคัญต้องใช้วิจารณญาณนะคะ และความเชื่อของแต่ละคนด้วย ต้องบอกเลยว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวงเลยค่ะ คำพูดที่ว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้มีอยู่จริงนะจ๊ะ เอาเป็นว่าดวงใครดวงมันเนอะ ใครซื้อหวยแล้วอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีงวดหน้าให้สู้ต่อไป ถือคติชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ ต้องมีสักงวดนะคะที่เป็นของเราค่ะทุกคน